โอเคครับ ก็กลับสวัสดีเหล่ามหาปราชญ์วิญญาณทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Soul Land New World อยู่กับผม bishop เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็สวัสดีวันวาเลนไทน์กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ในวันวาเลนไทน์เข้ามานะครับผมอยากจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าพอดีติดธุระก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมเลยมาทำวันนี้นะครับก็กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาครับมี สอง กิจกรรมนะครับก็คือภาษาใจแห่งรักนะครับแล้วก็บูชาทะเลเนาะภาษาใจแห่งรักนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเป็นแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ รอบนะจะเริ่มที่ประมาณ สิบโมงเช้านะครับจนถึงหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกิจคำถามเนาะเหมือนคล้ายๆคำถามในสำนักนะครับก็ให้ถามตอบนะครับเป็นหนึ่งคำถามนะครับต่อหนึ่งครั้งครับเล่นได้สูงสุดนะครับก็คือห้าครั้งนะครับต่อวันเนาะรางวัลสูงสุดนะครับเป็นเครื่องบินกระดาษครับเป็นยานพาหนะนะฮะแล้วก็รางวัลรองลงมาก็น่าจะเป็นเพชรนะเท่าที่ผมดูๆแล้วอันนี้ไอ้แก่นสีส้มเนี่ยน่าจะหากันง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ drop กันง่ายๆเนาะถ้าใครได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกุหลาบแล้วก็ของจิปาถะทั่วๆไปนะโอเคนะครับสำหรับอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของบูชาทะเลเพิ่มขึ้นมาครับหรือว่าทุกคนเรียกกันว่าบูชาเกลือครับบูชาเกลือนะฮะถ้าใครสุ่มได้นะครับก็ของรางวัลก็มีตามนี้เลยนะครับก็เป็นชุดใหม่เหมือนกันเนาะผมก็อยากได้เหมือนกันนะมันเท่อยู่ดีแล้วก็มีในส่วนของทางด้านแผนที่นะครับที่ทุกคนอยากจะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขาแมงมุมหรือว่ากระดูกวิญญาณภายนอกอันใหม่นะครับเป็นเนาะจิ้งจอกสวรรค์นะครับผมไปดูมาแล้วนะครับ stack จิ้งจอกสวรรค์เยอะกว่าของแมงมุมอีกก็ของรางวัลตามนี้นะครับถ้าเอาเท่าที่ผมสนใจนะถ้าตอนนี้ถ้าใครใครเร่งรีบจะดันพลังนะครับก็มีในส่วนของอันนี้นะครับจิตอาวุธนะครับของเทพซิลหลัวนะครับใครทำแต้มนะครับให้เกินห้าสิบได้ก็จะสามารถใช้ในส่วนของกิลได้แล้วนะครับใช้สามารถใช้ในส่วนกิลตัวนี้ได้แล้วแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรมากมายนะเท่าที่ผมดูผมก็ไม่รู้นะว่ามันแรงหรือเปล่าว่า damage มันรวมๆกันนะครับแล้วก็มีนะครับในส่วนของโบนัสการเติมนะครับถ้าใครอยากจะให้แบบสุ่มบูชาทะเลได้เยอะๆนะครับก็สามารถเติมในส่วนของตรงนี้ได้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมในส่วนของการตีจิ้งจอกนะครับโดยใช้เหรียญอันนี้นะครับอันนี้หาได้จากกิจกรรมในส่วนของภาษาตรงนี้นะครับภาษาใจตรงนี้นะฮะก็จะ drop เหมือนกันเนาะโอกาส drop ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะครับสามารถตีได้นะครับตีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะครับก็คือเราไม่สามารถสมมุติว่าคนอื่นไปตีอย่างเช่นคนอื่นนะครับเปิดมานะครับในสำนักนะครับเปิดมาแล้วก็มันจะมีจิ้งจอกนะครับเก้าหางเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะฮะก็จะเป็นจิ้งจอกหนึ่งตัวนะครับก็รวมกันตีนะครับถ้าสมมุติว่าเราตีเสร็จปุ๊บมันจะ drop ของและถ้าเรากดของตัวเองนะครับอย่างเช่นผมมีแต่ว่าคนอื่นกดไปแล้วถ้าผมใช้อันนี้เพิ่มซ้ำผมก็จะไม่ได้รางวัลนะครับก็เหมือนแบบการเป็นการช่วยคนอื่นตีซะมากกว่าก็ประมาณนี้นะครับของรางวัลครับก็ค่อนข้างที่จะดีดีเอาเรื่องเลยนะครับก็คือมีนี่นะครับแสงจันทร์ด้วยแล้วก็ที่สุ่มนะครับหินถามแสงจันทร์นะครับรองลงมาก็เป็นดาวหยกเนาะสิบอันนะครับแล้วก็ในส่วนของช่อกุหลาบนะช่อกุหลาบอันนี้นะครับสามารถเอาไปแลกในส่วนของตรงนี้ได้ส่วนกุหลาบนะครับก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับทุกคนก็อาจจะมาแลกอันนี้นะครับพญายมสีเลือดหรือว่าทุกคนเรียกอาจจะเรียกว่าชุดเทพซิวหลัวนั่นแหละนะครับก็ ไม่รู้นะว่าคนอื่นเรียกหรือเปล่า ผมก็เรียกแบบนี้แหละ ก็รางวัลสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธวิญญาณนะครับ ชี้นำ เอส เอส อาร์ สามารถเลือกเองนะครับ ก็สามารถเลือกเองได้ รองลงมาเท่าที่ผมเอ่อจำเป็นมากที่สุดนะ ก็คือทองคำบริสุทธิ์เนี่ยแหละ ผมก็ชิงแลกสองอันนี้มาก่อนเลยนะครับ ส่วนช่อนะครับ ช่อดอกไม้นะครับ ก็สามารถมาแลกในส่วนของนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็บูชาทะเลสามารถแลกได้หนึ่งครั้งเนาะ นี่นะครับ จะมีบอกอยู่นะครับว่าแลกได้กี่ครั้ง อันนี้ไม่รู้นะว่ามันสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแลกของรางวัลเนาะ แล้วก็มีในส่วนของกิจกรรมเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ เป็นกิจกรรมรายวันนะครับ ก็จะสุ่มในส่วนของอันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับ แล้วก็มีคัมภีร์ อี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมรายวันเนาะ มาทำกันเอานะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ สัญญานิรันดร์เนาะ อันนี้เป็นสัญญาต่อเนื่องนะครับ ก็ทำสูงสุดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ประดับหลังน่ารักน่ารักกันเลย เออ เนี่ยลืมบอกนะครับ ไออันนี้นะครับ เครื่องบินกระดาษอันนี้นะครับ สามารถนั่งได้สองคนนะครับ สามารถนั่งได้สองคนนะ ผมไปดูรีวิวมาจากในเพจนะนั่งได้สองคนนะครับฮะ ถ้าใครโชคดีสุ่มได้นี่ถือว่าแบบของแรเลยนะฮะ กลายเป็นของแรไปเลย สามารถนั่งได้สองคนนะ ใครมีแฟนก็ถือว่าแบบอ่ามุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกิจก็ดูแล้วน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ที่เข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คืออันนี้แหละที่ผมมองดูแล้วน่าสนใจมากที่สุดแล้ว ถ้าโอกาสอยากได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคงดวงไม่ดีขนาดนั้นนะครับ ถ้าดวงดีก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจแห่งความรักในวันวาเลนไทน์ครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ มีความสุขกับวันวาเลนไทน์ปีนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็รักคนที่อยู่ข้างๆเราไปนานๆนะครับ โอเคครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่ถูกใจใครก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ see you ครับ เจอกันครับผม